สบายดีพี่น้อ
ไปดีพี่น้องลงวัดพี่น้องเอ้ยเอาอาหารลงวัดเนาะ
ง มาพบกันอีกแล้วพี่น้อง กับหมอบ้านนอกกับบ่าวนั่นพี่น้อง เอาอาหารลงวัดพี่น้อง
เจ้าภาพของอันเรียกกับเราเป็นเจ้าภาพพี่น้องเอ้ย
มีหยังนี่นะ มีต้มปลามีลาบไส้ปลาพี่น้อง เกี่ยวกับเราลงก่อนนะพี่น้องจุปลาเบาเท้าพี่น้อง
จุปลา จุปลาเบาเท่า
ไปพี่น้อง
สักวันหนึ่งเป็นคือเบาเท่าพี่น้องเอ้ย
แต่มึงเขามาเห่าหมา เยอะเลย ไม่ได้นับเลยประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละ
ลงวัดพี่น้องเอ้ย เป็นตากล้องให้มาวันนอกพี่น้อง
อันนั้นก็ได้ออเด้อครับปัวไหวได้ผลนะ
ปลาอะไรพี่น้อง จุปลา
ยังมีเพิ่นมาแล้ว คนโกนเหมือนออกมาเมื่อคำ
มีผักมีหยังพี่น้องเอ้ย เกิดกับเราเพิ่นลงไปก้อนแล้วพี่น้อง
ลงวัดก็
เกิดกับเราเพิ่นลงไปก้อนแล้วแหละ
ลงน้ำวัดนี่เอากินไปข้างหน้าน้ำวัดนี่ มี รีโวเนาะ ตอนนั้น นี่นะเกี่ยวกับรถไฟฟ้าไปแล้วพี่น้องต้องส่งนะพี่น้อง
เออหารถ ตามสบาย
ส่งข้าวสั่นครอบ
พูดไปเข้าอีพุ่นก็ได้ ไปเข้าเบื้องพุ่นรถ
เนาะ
เออ ไปเข้าเบื้องพุ่นเลย
เอาเราไปนอกตู้ก็ได้
เออ
ได้ก็ได้เราย่านั่นหมอมันปิว
อืม
เดี๋ยวมัน
ลงวัดพี่น้อง พ่อกันอยู่วัดเนาะพี่น้องบ้านนี้
เอาเลยเอาปลาเมื่อแล้วปลาเมื่อก็ได้ไทยละ
พ่อกันอยู่วัดก็ลงไปได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาแต่ที่ห้องอะไรพี่น้อง ไอ้ที่หิวเข่าตอนนี้
ตอนนั้นกินไปรอบนึงแล้วพี่น้องขึ้นกินอยู่เฮือนพี่น้องขึ้นกินอยู่เฮือนก็ลงมาอีกพี่น้องเอ้ย
อยู่วัดต่อ
ว่าวันนั้นก็ลงมาแต่เช้าบ่ได้มื้อนี้นะลงมาเฮ็ดเวียกนะเพิ่นแต่เช้า
เจ้าพี่น้อง
แต่ว่าบ่นั้นก็บ่ได้ถ่ายคลิปกับพี่น้อง มีแต่เอาลง Facebook <laughs> เพราะให้เพิ่นฮู้ลงมา พี่น้อง
เอาบริเวณวัด
เดินวัดแล้วงามบ่พี่น้องมื้อนี้วัด เด้ ใกล้สิแล้วแล้วเด้พี่น้องไอ้บ้านนี่ใกล้สิแล้วแล้ว
ได้เป็นหน่อยได้
เด้อนี่พี่น้อง
หน่อยรัด
เด็กๆก็หลายพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปพุ่นก็ได้
เอาขึ้นมาใส่เอา
ต่อขึ้นนะเดี๋ยวสิถือพักซอยดอก มาสิถือตัวนี้นะจะถือตัวนั้นมันหนักเด้
ไปเด้อไปเด้อ สร้างเหล็กสร้างไฟ
เก็ต เก็ต
สบายดีปะลุง
ฮอดวัดฮอดว่าเลยพี่น้องเอ้ยกำลังแต่งผ้าเข่าพี่น้อง
ลาบเข้า
ลาบเทา ลาบสลายพี่น้อง สลายเขียว
ตัวลักตั้ง
ไปแปลเท่านะจ๊ะนะ
เออสร้างมันนะ
สาวพี่น้อง
นี่คือพิเศษ เกี่ยวกับเราเพิ่นมา
อันนี้ในโฮมห้าเพิ่น กำลังไลฟ์สดเพิ่นนะพี่น้อง
มาเป็น อาหารเที่ยง มาช่วยทาง แรงงานก่อสร้าง แต่สาวจอยอีกพร้อม
มีต้มมีซอยจุน้ำหลายอย่าง
แลเบา มีซอย
ไปดี
ขอบคุณใจดีเอ้ย
ปลาจากโลดสะใจ
เป็นลูกปลาอะไรนี่
บ่
เพราะว่าสิลงมาเด้
ขอบใจหลาย
กินข้ามกินหยังขนาด
ครับพอจะลูกแล้ว
ปลาลูกสวัสดีปลาลูก มาเด้อมาเด้อปิด
สีหอมหอม
เดี๋ยวเด้อ
มาเด้อเขาการเด้อ
มาซ่า
เดี๋ยวห้องสร้าง มาเด้อมาเด้อสร้างกินข้าวเด้อ
ข้าวเด้อช่าง
ห้องสร้างอยู่หลังใหม่อีกเนาะ
สร้างห้อง
แต่งผักข่าวเด็กหน่อยบ่มีขนม คันพยากขนมขึ้นไปซื้อเอาอยู่ห้านเด้อ
ขนมไปซื้อเด้อมาแจกกับเรา
ใครอยากได้ขนมเราไปซื้อเอาอยู่ห้านเจกับเรา น้ำมือนี่บ่มีแจกขนม แจกของกินผู้ใหญ่ก่อนแจกซา อยากขนมอยาก อีหยังเป็นอยู่ห้านเจกับเรา มาล้างมือเด้อล้างมือเด้อ
แป้นนี่
สร้างกินน้ำลังบ่สร้างนี่พอลงมาแล้วสิกินก่อนคะแนนนี่ พอนั้น
ตักท้องหัวเลยต้ม
เข้าใจเป็นแม่ครัวพี่น้อง
ถ้าขนาดเมื่อเราหักมา
กำลังแต่งกินสจอย
ได้กล้วยเอี้ย
ในบ้านพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ในบ้านเฮาบ่ได้หนีไปไส เฮ็ดเวียกอยู่ในวัดนี่พี่น้องแต่ละมื้อนะ
ของแซ่บ
เสียงเครื่องจักรพี่น้อง ยายเอาบ่ต้องใส่กระตุกดอก มันหลายเลย
ปูจะยาว
<laughs> สร้างหิวแห้งวะ
สบายดีพี่น้อง
สร้างคือสิหิวแห้งครับ
บอกว่าอย่าเอาแต่พี่น้องบ่ถูกผู้ทุกคน
วัตถุทุกคนบ่ทันจบ
พี่น้องน่ะมันหลายเอาหมดทุกคน
พี่น้องวัตถุทุกคนบ่ทันจบ
อันนี้เอาแต่พี่น้องตัวเองบ่
บ่แล้ว
เอาแต่พี่น้องตัวเอง
เอาหมดทุกผู้ทุกคน
โง่จัดก็เป็นกดมันนี่
กำลังวุ่นวายกำลัง สิลงมือพี่น้อง
แล้วพยายามคิดล้านบ่คิดบ่ได้
เออ
เขามาหา
ฮะ เอามาข่อยนี้ มีปัญหายังมัน
มาเดินมาเด้อ
ครับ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 
แซ่บเนาะ นั่นมา
ร้อยล้านร้อยล้านซื้ออยู่
มันบริยากนะ
อาจจะตั้ง
ปั่นใน
พี่น้องนายกินข้าวก็ต้องใส่แว่นรุ่นน่ะ
พ่อใหญ่ร้อยล้านนี่นะ
กินข้าวก็ยังรออยู่
จับปลาแล้วกันพี่น้อง เอาแต่พี่น้องตัวเองนี่แหละ
เอาได้พี่น้องว่ะ บ่แม่นพี่น้องแล้วบ่เอาอีก
แต่ว่า
วัตถุทุกคน
ทุกคนกินข้าวเด้อ
เขาเด้อ
ยังไงลูกสบายดีพี่น้องเฮา ผู้เดียวลูก
บ่ขาดเนาะเอา
ครับ
เอาน้ำคุณกินข้าวนะ
เอามาเด้อ ลงมือแล้ว
เอาเลยจานนี่
เขาจะจานเนี่ย
คือสมือรถ
แซ่บๆพี่น้องหลายคน
กินอยู่อ้าปากแห้งหลาย
ไปบ้าน
ไปไม่ได้ว่าผมก็บ่ซื้อผัก ข้าวห้องมา
ข้าวทองแสบเนาะ
โอ้ยก็สดเลยนะข้าวแต่ตอนหลาย
แต่มาก
ผักข้าวห้องชิ้นนี้
ตอนหลายด้วยอยู่ตอน
แซ่บนี้เนาะ กินมือไผเห็น
เป็นมือได้ให้
อันนี้นัวนัว
เอาจีกับเราก็บอกกินหน่อย
น้ำนะป้า
กับเรานะ
บ่กินมันบ่กินนะ ใส่ตันแล้ว
เฮ็ดอยากซอยเนาะ
น้ำหวยขาดว่างแล้ว ขาดว่างอยู่
งั้นทางหมู่บ้านเขาก็ลง ว่านนี่ชื่อว่า ลงตัว
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรมาอะไรมอง
แท้แท้กินปลาป้าเด้อพี่น้องเขาน้ำ
เอาแต่พี่น้องตัวเองนะ
มันมีทุกคนนั่นแหละ
เอาแต่พี่น้องบะ
พี่น้องพี่น้อง
เดี๋ยวแม่พี่น้องมาเด้อ
เอาพี่น้อง
เอาลายให้พี่น้อง
ได้แล้วว่าเขาทุก
เอาไว้เขา
เพียงแก้เลยพี่น้อง
ไม่ใช่ว่า
สบายที่พี่น้อง ที่เขาลงกันเด้อ มันมีเรื่องมีทั้งเกียรติเราผมมา เลี้ยงมะเขือตอนเที่ยง บอกด้วยเอาจ่อย มันนี้เอากำลังใจให้ พวกให้งาน พวกงานประสาท กินเที่ยง
คือถ้าเหล็กไปสู่ได้
หลายมือคนนี้กินเลยมันนี่เลยจอบมือเลยคนประทูคนประทู มันนี่เลยเอา ป้ากระตั้งจนเห็นว่าเห็นเอาจำสู่กินมัน
ปลาเป็นตึกใส่
กินมาดีเด้อมันนี่มือเห็นคนประทูอยู่เลย
ปลากระสัง
โอ้ลำเข้า เข้าลง
จงไว้
มาทบ้าน
คนเด้อ
กินบ้าง
ละ
ดำไปแล้วเมื่อแล้ว
มันเขาบ้านดำนะ
เออดำดำไปแล้ว
ดำไม่ใช่เจ้า
ทำเหมือนกัน
2 4 6 8 10 11
นักชีวิตเครื่องร้อยบ่
เครื่องร้อย
เครื่องร้อยกว่าชีวิต
เฮ้ยมาพี่ มาเด้อมาเด้อมาพี่ เฮ้ยมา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 
เราเมื่อเรา
อ้าว
ไปแก่แล้ว
พอพี่บ่กินบ่
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเห็นงาน
คือบ่กินคลาม
ตัวหน้าคนในงานจะเป็นเมื่อไร
เอาพวกกูอยู่กูถ่าย
หายแหละ
ถ่ายไปเห็นแต่มึงแล้วกูเห็น
ซื้อกับคล้ายๆคือกันแหละกินน้ำกัน
เนี่ย
หาก็มาอิ่มแหละ
อิ่มนะ
แต่แซ่กูเข้ามาถึงก็เป็นอิ่มซะ
แซ่บหลาย
เออเนี่ยอิ่มแล้ว
อิ่มหลาย
เออ
อิ่มแหละ
อิ่มน้ำสำราญ
น้ำสำราญ
แบ่งไปอีกที่หนึ่ง ไปหากัน
ดำไม่ใช่เจ้า
ทำเหมือนกันนักชีวิตเครื่องร้อยบ่เครื่องร้อยกว่าชีวิต
2 4 6 8 10 11 เครื่องร้อย
เฮ้ยเฮ้ยมาพี่ มาเด้อมาเด้อมาพี่ เฮ้ยมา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 
เราเมื่อเราไปแก่แล้วเบิ่งลูกเบิ่งหลานเห็นงานตัวหน้าคนในงานจะเป็นเมื่อไร
อ้าวพอพี่บ่กินบ่คือบ่กินคลาม
เอาพวกกูอยู่กูถ่ายถ่ายไปเห็นแต่มึงแล้วกูเห็น
หายแหละ
ซื้อกับคล้ายๆคือกันแหละกินน้ำกันหาก็มาอิ่มแหละ
เนี่ย
อิ่มนะแซ่บหลายอิ่มหลาย
แต่แซ่กูเข้ามาถึงก็เป็นอิ่มซะเออเนี่ยอิ่มแล้วเออ
อิ่มแหละ
อิ่มน้ำสำราญ
น้ำสำราญ
แบ่งไปอีกที่หนึ่ง ไปหากัน
ดำไม่ใช่เจ้า
สบาย
กินข้าวน้อยแท้ ยาเมื่อไหร่พี่น้องอันนี้ แล้วแต่เสือเคี้ยวๆนะบ่ยอมยา เสือกินผู้เดียวแล้วพันยา
เขากินก่อนเด้อ
มาน้ำลังเขาบอก
มาลา
น้ำลังอิ่มน้ำลังพี่น้อง
เออกลัวเป็นใจ เจ้าบ่โทรมาให้หรอเออเมียนนะ มามันบ่ถึงจึก นับเงินนับเบิ่งกดเบิ่งเงินก็ได้ว่ะ นับไปนับไปถึก คัดคือที่สามเป็นเก่า มันนับคืนยังเก่าอยู่ บ่คำเห็นกูอีกแล้วบาดเลยพ่อ ที่ว่าผมคิดเลยว่ะ900,000 900,000
บอกอยู่ว่ามึงเตรียมเงิน
พันใบ10,000กับใบ5,000เขาก็จะบ่ปากเขารับไว้ มันเป็นแสน อายแล้ววันนั้น โอ้ว่าที่ว่ามันคือจี้เขาเนาะวันนี้
แนวเงินนับแต่พุ่นแล้วก็เอาเข่าใส่ถุงไว้เลย ไปเสด็จกวด
เออวันนั้นนี่
ตายก็ลุกได้วะ
โคตรเลย
มาหลายหม่องแท้ลุง
กินต้องดีก็เสียนะ
ยังไม่ส่งผมเงิน
มาแสดงว่านำเนี่ย
เอาก็สว่างกันแล้ว ผมบอกว่านับบ่นับ เจ้า ขอแล้วขอมากข้าวเอาหัวกันแล้ว
พอคิงกินอยู่เพื่อนบ่ พอคิง
ไปแม่งก็กินเงินหนักเอาเงิน ขาเงินเป็นแสนอีกหมดเรียกมาหาดู ตัวใหญ่ที่ตัวนี้แล้วเอาเงินให้บุญกัน โอ้
ใกล้แล้วใกล้แล้วลูกที่ใช่
มันข้าวไก่ใช่กับ พวกกัน
แล้วแล้วครับ
กินไรกับอิ่มเนาะ กินไรกับอิ่มกินไรกับอิ่ม จอยอิ่มไหมถ้าจอย อิ่มไหมแท้
ไม่ห้าดูหาลาบข้าวนะ
กินมันยัง
วันนี้ก็ดีเลย
นะปมือจุ่มละ
เอาเบียร์มาซองเลยมันโลด10,000เนาะ
หามือ
เขาสิบ่ได้ก็
มือสะอาดสะอาด
สิบ่ได้บ่โลด10,000
ถอยแล้วเปล่า
ถอยอ่ะ
อิ่มแล้วเนี่ยกัน
จอยไปใช้จอยน่ะ
เก็บก่อนเก็บลงเลย
เลือดตลับเข้าไป เลือดตลับสลาย
กินลำข้าวเลยเนาะ
มันกินไว้ครึ่งหมูบ่ได้ในเฮาน่ะกินใส่ซ่า
เออมันเขาแก่แล้วมันกินแบบเจ้านาย
บ่แม่นเลยเชียวแม่นได้
ดีแล้วกินสุภาพ
จอยกินเลยลาบเท่านี่จอย
แล้วก็ให้มีเหือมีแห้งเด้อผู้กินก็ได้
อืม
ผู้มาสนับสนุนก็ให้ผู้ทำคำชูให้ส่งให้หลับให้รวย
จ้า
เออชื่อเสียงเรื่องนามของเงินยูทูบก็
ถึงกับบ่พอ
พี่น้องหมู่นะยาหมดละ
มันเหลือสำนักคู่กับเหตุ
ตั้งแต่สองพี่น้องคนพัทยา
มันก็บ่มีเงินของแล้วเงิน4 ล้าน
กินหลายพี่น้อง
กูได้สัก
กินน้ำล่าง
กินน้ำลังหมู่พี่น้อง ข่าวเขาเป็นกระสอบนี่มีแต่ข่าวแล้วในกระสอบ
ว่ามวดบ่อยู่เทิงเสืออยู่ผู้ ไปสิดูไปเอาเดี๋ยว
แล้วจอยกับยารอบหนึงมากินรอบสองอยู่มั้นี่
จะห่อได้บาทแก้เสือว่า
แต่กินกับเอื้อย
เออถ่ายกินกับเพื่อน
เอาเองดิ
ลาบเท่าพี่น้อง
เป็นล้าน2 ล้านบ่ได้
ว่าบ่แล้วออกไป4 ล้าน
ด้วยก็ได้นอนมารับคืนนี่โทรมาหาผู้เบาเที่ยงคืน
จะได้อิ่มคักแล้วกินข้าวนะ
เขาบ่
กินข้าวอิ่มคักแล้วบ่
กินแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว
ตั้งแต่กินข้าวแรกกับมานั่ง ที่งานค้าพี่น้องเมื่อยที่แรกแล้วก็เมื่อยอยากนอนพี่น้อง ยังแต่
บ๊ายบายเนาะ
ยังเจ๊กับเรากับสุดจ่อยยังมันทันอิ่มพี่น้อง
กินน้ำลัง
ยังกินน้ำลังยังกินน้ำลังพี่น้อง หมอกับบานั่นอิ่มเลยพี่น้อง
ตอนนั้นลงมาแต่เช้าเลย
ผมว่าจะทราบวันนั้น
ประมาณ7 โมง
หมอไปลงไปหาตัดหญ้าพี่น้อง อะไรนะพี่น้อง มาฮอดนี่ก็จะได้อำลาพระจากพี่น้อง สบายดีพี่น้องขอคลิปหน้าพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้อง
ฝากหมอบ้านนอกนะพี่น้อง
ถ้าเรามีกำลังใจก็สิบ่มีเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง
แม่น
ได้หยุด
คนติดตามมันลดลงคู่มือพี่น้อง <laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้อง